อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ ผมเนเปโซนักผลิตเครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ นี่เป็น moka pot ตอนนี้จะมารีวิว moka pot ใส่วาล์ว crema นะครับ นี่วาล์ว crema แต่ทีเนี้ยจะให้เป็นแบบสวมหัวสวมที่แบบ หยดลงแก้ว หรือไหลลงแก้วไหลลงแก้วนะหัวสวมที่สำหรับแบบไหลลงแก้วนะครับ แล้วก็ไอเดียนี้อาจจะต้องมี แผ่นด้วยนะครับอาศัยเลยแล้วกันกันลืม <laughs> มีแผ่นรองแก้วด้วยนะครับไอเดียนี้ นะครับโอเคนะครับ ก็มาเริ่มกันเลย วาล์ว crema เราใส่ไว้อย่างนี้นะครับก็คือวาล์ว crema ปกติอย่างที่ท่านทราบนะครับ แต่ว่าเอาละรอให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ400 บาทนะฮะเนี่ย ใส่ให้อยู่อย่างนี้นะครับ อยู่นี้ ตัวนี้ก็อยู่อย่างนี้นะครับให้มันขึ้นข้างบนนี่อยู่ข้างล่างนะครับ เข้าใจนะฮะ นี่อยู่ข้างบนอย่างนี้อยู่อย่างนี้ให้ดูสภาพนี้ก็โอเคแล้วดูแบบเนี้ยนะฮะ โอเคครับ ก็ เติมน้ำก่อนเลยนะครับ นี่ นะ น้ำจะน้อยนิดนึงอ่ะเพิ่มหน่อย น้อยไปนิดนึงโอเค ก็ไม่ให้เยอะมากก็ไม่ได้ฮะ <laughs> อ่ะนะครับ แล้วก็มา ใส่กาแฟกันนะครับ dosing 50ตัวนี้ dosing 53ตัวนี้51ตัวนี้จะพอดี50จะพอดีนะฮะ ใครมีเครื่องบดตัวนี้ผมใช้ไปคั่วกลางแล้วก็บดที่เบอร์5นะ อัลลอฮฺอักบัรนี่อู้หลุดมือฮะ มีหลุดมือ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวจะ ก็เคลียร์เรียบร้อยนะครับนี่กวาดใส่นี้เรียบร้อยแล้ว มีหกเลอะเทอะนิดหน่อย นะฮะ หลุดมือหลุดมือ <laughs> นี่นะครับก็ อีกนิดนึงฮะมัน ขาดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวไม่ได้ต้องใส่ให้มัน โอเคนะครับ ให้มันปริมๆหรือนูนๆนิดนึงอย่างที่บอกว่าให้มันนูนนิดนึงก็ดีนะ มันก็จะได้อัดแน่นๆ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่วาล์วเครมาอยู่ในนี้นะนี่ ตรงนี้จะเห็นว่า คือมันต้องมีวาล์วเครมายังไงต้องมีวาล์วเครมาถ้ามีวาล์วเครมาไม่ได้เดี๋ยวให้ดูด้วยกันเป็นหลักฐานนี่ไงนะว่ามันต้องมีวาล์วเครมามันถึงจะออกแบบนี้นะฮะคือถ้าไปใส่หัวสวมอย่างเดียวนี่มันไม่ได้อะมันก็แค่ไม่ กันพุ่งแค่นั้นเองแล้วก็กาแฟไหลลงแก้วแค่นั้นเองมันจะได้แค่นั้นมันจะไม่ได้เอสเปรสโซ่ perfect shot หรือมันจะได้ช็อต ที่เข้มข้นนะครับมันจะไม่ได้ นี่นะครับ นี่นะ อยู่งี้นะครับนี่นะครับโอเคนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิม นี่คือว่าทำไมจะต้องใส่ วาล์วเครมาทำไมต้องใช้ต้องมีเดี๋ยวดูว่าทำไมต้องมีทำไมและใส่แล้วมันได้อะไร สิ่งที่ได้มหัศจรรย์ขนาดไหนลองดูนะครับ นะนี่เหล็กงัดนะไม่จำเป็นต้องงัดออกมาหรอกครับเราใส่ไว้เลยก็ได้มันเป็นสแตนเลสนะครับ เห็นแล้วก็ นี่ฮะ นะฮะ นะฮะ หัวสวมนี่หัวสวม นี่มี O-ring อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็นี่อะไรลงแก้วเลยนะครับ มุดเลยนะ อย่าใช้ไฟแรงนะ โอ้ระวังด้วยเดี๋ยวแป๊บนึง หาศูนย์ก่อนนี่ตรงนี้นี่ครับ มันรับน้ำหนักตัวนั้นก็ตรงนั้นนะฮะ คือเตาก็เล็กเราต้องดูเหลี่ยมดีๆฮะเห็นป่ะ โอเคนะฮะ นี่นะฮะ ตรงนี้ต้องดูนะ เดี๋ยวมันมืดนะฮะผมเปิดไฟ นี่ ยังมืดอีก ก็ เวลาก็ประมาณ5 นาที เดี๋ยวควรจะมีแก้ว สำรองที่จะรองมันนะครับแต่ว่า เดี๋ยวจะยกลงเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะหก มันเอียง ครับ ถ้าว่ามันเบาก็โอเคนะ มีความเบาอันนี้มันหนักไปหน่อยแก้วหนักไปหน่อยลืมไปเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวหัวสวมกับแผ่น ตัวนี้ต้องใช้ถึงสามไอเดีย สามชิ้นงาน อยู่ในนี้ต้องใช้ถึงสามชิ้นนะฮะ ถึงจะได้แบบนี้ <laughs> ตัวนี้ 2,800 3,000 ตัวนี้ 3,000 ได้ป่ะ ได้ 3,000 นี่ครับ ไอเดียที่เมื่อที่รีวิวไปนะครับ เป็น นะฮะ นี่หัวสวมนะ ก็นี่เหมือนกันก็คือใช้วาล์วเครมาเหมือนกัน แล้วก็มีหัวสวม อันนี้ลงในหม้อเลย อันนี้ลงในแก้วนะครับ ฝนตก <laughs> ฝนตกอยู่ ก็เวลาประมาณ 5 นาทีนะฮะ 5 นาที มาแล้วนะ มาแล้ว ผมก็ปิดแก๊สแล้วด้วย โอเค อยู่ได้นะ ไม่หล่น ไม่มีกระพวบเลย ปุ๊บ เห็นป่ะ สวยป่ะ นี่ โอ้โห สุดยอดนะ สุดยอดมากๆ นี่ไหลลงแก้ว โอ้โห ละมุนมากเลยอ่ะ เสียดายว่าไม่เห็นจาก <laughs> สุดยอด โอ้โห โอ้โห ทำยังไงจะให้เห็นความสุดยอดแบบนี้นะครับ นี่ โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวผมเอาถ่ายรูปเลยก่อนนะ เดี๋ยวถ่ายเป็นรูป เป็นภาพนิ่งเลยกันนะ ผมไม่มีโทรศัพท์แล้วก็ นั่นก็ต้องขอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปส่งให้ดู ติดตามบน Facebook นะครับ เดเพโซเมซิโอนี่ หรือพิมพ์คำว่านักประดิษฐ์เครื่องชงกาแฟสดและอุปกรณ์ เครื่องคุยนักประดิษฐ์เครื่องชงกาแฟสดนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวจะขึ้นชื่อ Facebook ผมมาก็ดูไทม์ไลน์ ดูไลฟ์สด ดูผลงานทุกอย่างอยู่บน Facebook หมดเลย จะติดต่องานจะติดต่ออะไรนะครับ แค่นี้ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ